ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาห่อข้าวต้มผัดด้วยใบเตย ถ้าหากบ้านไหนไม่มีใบตองหรือว่าจะลองห่อด้วยใบเตยบ้างก็ง่ายมากๆเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับวิธีต้มถั่วดำให้เปื่อยนุ่มเร็วและสูตรทำข้าวผัดรสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ อันดับแรกเลยก็มาล้างถั่วดำก่อน จากนั้นก็นำไปต้มในน้ำเดือดๆ ใช้เวลาต้มครั้งแรกก็ประมาณ 5 นาที จากนั้นก็ปิดไฟแล้วพักไว้จนกว่าน้ำจะเย็นหรือจะแช่ต่อประมาณ 3 ชั่วโมง การแช่ถั่วในน้ำร้อนเวลาเรานำไปต้มถั่วก็จะเปื่อยนุ่มเร็วไม่เปลืองแก๊สแล้วก็ไม่เปลืองเวลาด้วยค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมแช่ข้าวสารเหนียวกันต่อวันนี้จะใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูของปีที่แล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวเก่าจะใช้เวลาแช่ที่ 5 ชั่วโมง ก่อนจะแช่ก็ซาวน้ำทิ้งประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ และถั่วดำก็แช่ในน้ำร้อนครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เม็ดถั่วก็เริ่มสุกแต่ว่ายังไม่เปื่อย จะนำไปต้มต่อด้วยไฟแรงประมาณ 20 นาที หรือว่าจนกว่าถั่วจะเปื่อย เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเม็ดถั่ว สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ และสำหรับคลิปนี้จะห่อข้าวต้มผัดด้วยใบเตย เลือกเอาใบที่ใหญ่ๆยาวๆ แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ถั่วดำที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้ว กล้วยน้ำว้าก็เลือกเอาที่สุกหน่อยนะคะ เวลาทานไส้ข้างในจะได้ไม่เปรี้ยวแล้วก็จะได้ไม่ฝาด แล้วนำกล้วยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เราห่อด้วยใบเตยก็อย่าทำให้ชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ และข้าวสารเหนียวก็แช่เกือบๆ 5 ชั่วโมงแล้ว ถ้าหากจะให้มั่นใจก็นำเม็ดข้าวมาเคี้ยวดูก่อนค่ะ ถ้าหากไม่มีความแข็งเป็นไตด้านในก็แสดงว่าเม็ดข้าวใช้ได้ เทน้ำที่แช่ข้าวออกแล้วก็ซาวน้ำทิ้งประมาณ 1-2 ครั้ง แล้วมาทำส่วนผสมสำหรับผัดข้าวกันต่อค่ะ น้ำตาลทราย 80 กรัม หรือว่าความหวานตามชอบ กะทิ 250 ml หรือว่า 250 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วคนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วนำข้าวลงไปผัดได้เลยนะคะ เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเม็ดข้าวมีความใสหรือให้กะทิซึมเข้าไปในเนื้อข้าวจนหมด ก็ให้เม็ดข้าวสุกประมาณ 80-90% นะคะ เวลาเรานำไปนึ่งตอนที่เป็นข้าวต้มจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมากเกินไป และเนื่องจากเราใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าไม่ต้องกังวลว่าเม็ดข้าวจะเละ ทำออกมาเม็ดข้าวเรียงตัวกันสวยเหมือนเดิมค่ะ พอผัดข้าวได้ที่ก็เทใส่ชามพักไว้คลี่กระจายระบายความร้อนด้วยนะคะ แล้วนำตอกไม้ไผ่แช่น้ำไว้ เวลาเรานำไปมัดข้าวต้มตอกจะได้นิ่มๆ ทุกอย่างเตรียมเสร็จแล้วก็มาห่อข้าวต้มด้วยใบเตยกันต่อเลยค่ะ จะใช้ด้านปลายของใบเตยพับเป็นกลวยแบบนี้ เอาด้านที่เป็นสีเขียวเข้มออกด้านนอกนะคะ ด้านในก็จะเป็นท้องใบเตย ชั้นแรกก็เติมเม็ดถั่วดำลงไป 4-5 เม็ด ตามด้วยข้าวเหนียวกดให้แน่นนิดนึงจะได้ติดกับเม็ดถั่ว ตามด้วยกล้วย แล้วก็วางข้าวเหนียวอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นถั่วดำอีกชั้นหนึ่งค่ะ และวิธีพับก็พับลักษณะแบบนี้นะคะ พับก้านใบเตยฝั่งที่ยาวๆลงมา ตรงกลวยก็จะมีรูเราก็พับมาปิดรู แล้วพับไขว้ใบเตยให้มาทับกับข้าวฝั่งที่เหลือ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าใบเตยเกินออกมาก็ใช้กรรไกรตัดออก เสร็จแล้วก็ใช้ตอกมามัด เท่านี้ก็เรียบร้อยเราก็จะได้ข้าวต้มมัดใบเตยแบบน่ารักน่ารักแล้วค่ะ ถ้าตอกยื่นออกมายาวเกินไปก็ใช้กรรไกรตัดออกด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เรียงใส่หม้อนึ่ง เติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งประมาณ2ข้อนิ้วมือนำข้าวต้มผัดขึ้นไปนึ่งได้เลยค่ะ ปิดฝาจะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงใช้เวลานึ่งที่ 45 นาที ในระหว่างที่นึ่งก็คอยยกหม้อดูน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแห้งซะก่อนก่อนที่ข้าวต้มจะสุก ถ้าหากน้ำในหม้อเริ่มลดก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะคะ พอครบเวลาแล้วเราไม่มั่นใจว่าข้าวต้มสุกหรือยังก็สามารถแกะมาชิมดูได้ค่ะ สุกแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดใบเตย เท่านี้เราก็จะได้ข้าวต้มใบเตยรสชาติอร่อยๆกลิ่นหอมๆใบเตยแล้วนะคะ รูปร่างกระจุ๋มกระจิ๋มน่าทานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ